วันนี้กล้วยกับอารีฟเราต้องรีบตื่นกันตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะมาบ้านพ่อปู่กับแม่ย่า พวกเราต้องมารวมตัวกันเพื่อที่จะไปบ้านสวนของคุณยายที่อีกอำเภอหนึ่งค่ะ พอเปิดบ้านเข้ามาก็เจอน้องกระต่ายเลย ดูสิน่ารักมาก กระต่ายตัวนี้ก็จะเป็นของน้องคนเล็กนะคะ น้องชอบเลี้ยงกระต่ายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2แล้ว บ้านของพ่อปู่กับแม่ย่าก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆ มีพื้นที่บริเวณข้างบ้านแล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีบ้านเก่า2ชั้นอีกหลังนึง ซึ่งเป็นบ้านสมัยที่ปู่กับย่าเคยอาศัยอยู่ แต่ตอนนี้กลายเป็นที่เก็บของแล้วค่ะ แต่บ้านเนี่ยทำเลดีมาก อยู่ใจกลางเมืองเลย นี่ก็จะเป็นหลังบ้านที่น้องกระต่ายอาศัยอยู่ ดูสิคะ น้องกระต่ายเชื่องแล้วก็น่ารักมาก ไม่กลัวคนเลย นอกจากน้องกระต่ายแล้วก็ยังมีน้องเป็ดอีก2ตัวด้วยนะคะ อาหารเช้าของพวกเราก็เตรียมพร้อมแล้ว น้องคนเล็กก็เพิ่งตื่นยังงัวเงียอยู่เลย อาหารเช้าสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้ นั่นก็คือชาดำตุรกีค่ะ เวลาดื่มชากล้วยก็จะใส่น้ำตาลไป1ก้อนเสมอ จะให้ดื่มเพียวๆก็ไม่ไหวค่ะ แอบขมอยู่ คนที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเติมน้ำตาลกันตลอดละค่ะ ก็จะมีแม่ย่ากับอารีฟ2คนเท่านั้นที่ดื่มเพียวๆเลย มาดูอาหารเช้าของพวกเราค่ะ นี่ก็จะเป็นเบอร์เรกไส้ผักโขม เวลาที่แม่ย่าทำเมนูนี้ทีไรก็จะถูกใจทุกคนเสมอ นอกจากไส้ผักโขมก็จะมีไส้มันฝรั่งด้วย อร่อยไม่แพ้กันเลยละค่ะ น้องคนที่2ก็เพิ่งตื่นเหมือนน้องคนเล็กเลย งัวเงียไม่แพ้กัน แต่น้องคนเล็กเนี่ยเหมือนจะยังไม่ตื่นเลยค่ะ ดูสิกล้วยสะกิดน้องบอกว่าให้มากินเบอร์เรกโชว์หน่อย น้องก็ไม่หือไม่อือซะงั้น สงสัยจะยังไม่ตื่นจริงๆค่ะ พ่อกับแม่ปลุกน้องเช้าเกิน กล้วยเข้าใจอารมณ์น้องเลย อากาศหนาวไม่มีใครอยากจะตื่นเช้าหรอก ดูสิ ดูทำหน้าทำตา มาค่ะ มากินอาหารเช้ากันต่อดีกว่า เครื่องเคียงสำหรับอาหารเช้าตุรกีที่จะขาดไปไม่ได้ ก็จะมีไข่ มะเขือเทศ แตงกวา มะกอกดอง แล้วก็ชีสต่างๆ ลืมอัปเดต น้องคนเล็กตัดผมใหม่ แล้วก็มีขีดข้างด้วย พอกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว น้องคนเล็กก็รีบมาเล่นเกมที่แท็บเล็ตเลย แหม พอกินข้าวแล้วไม่อยากตื่นนะ แต่พอได้เล่นเกมแล้วก็หน้าตาเนี่ยสดใสเลย ส่วนอารีฟก็กำลังเปิดดูหมวกที่กล้วยสั่งมาจากไทยเพิ่มค่ะ ใครที่เคยดูคลิปตอนที่กล้วยกลับจากไทยมาตุรกี กล้วยซื้อหมวกแบบนี้มาฝากพ่อปู่ แล้วพ่อปู่เนี่ยแกชอบมาก แกบอกให้กล้วยสั่งมาอีก สั่งมาเยอะๆเลย กล้วยก็เลยสั่งมาให้แกอีกค่ะ จุกๆไปเลย30ใบ มาดูกันค่ะว่าแต่ละใบเนี่ยเป็นแบบไหนสีไหนบ้าง เริ่มที่ใบแรกเป็นสีขาวแดง สวยใช้ได้เลยนะคะเนี่ย ใบที่2สีน้ำเงินสลับกับเขียวคาดด้วยแถบสีเหลือง ใบที่3เขียวสลับกับเหลืองแถบสีม่วง ใบที่4เขียวสลับกับชมพูแถบสีเหลือง ดูน้องคนเล็กค่ะ มีการเอาไปใส่โชว์ด้วย กล้วยก็เลยบอกว่านี่เอาสีเขียวไปลองใส่ดูสิ กล้วยก็ชมน้องใหญ่เลยว่าน่ารักมาก มาต่อกันค่ะถึงใบไหนแล้วเนี่ย ใบนี้สีม่วงขาวแถบชมพูสวยมากกล้วยชอบมาก ต่อไปก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย สีแดงสลับกับเหลืองดูแข็งแรงดีด้วยล่ะค่ะพ่อปู่แกก็ชอบใหญ่เลย แกบอกว่าล็อตเนี้ยสีสวยสีสดใสมาก ที่ตุรกีไม่ค่อยมีหมวกสานสีสดๆแบบนี้ จะมีก็แต่เป็นหมวกชายหาดสีพื้นๆเรียบๆ แถมที่กล้วยสั่งมาจากไทยก็ราคาถูกด้วยค่ะ ใบเล็กใบละ30 บาท ส่วนใบใหญ่ใบละ 49 กับ 55 บาท แถมเขายังมีราคาส่งให้ด้วย ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งถูกลง ถ้าจะถามว่ากล้วยส่งจากไทยมาตุรกียังไง ก็ต้องบอกเลยว่ากล้วยฝากเพื่อนหิ้วมาค่ะ เมืองที่กล้วยอาศัยอยู่ตอนนี้ คนไทยค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอสมควรเลย เวลาที่เพื่อนๆกลับไปไทยหรือกลับมาตุรกี พวกเราก็จะประกาศขายน้ำหนักกัน ยิ่งตอนนี้เพื่อนๆก็กลับไทยกันแทบทุกเดือน ใครอยากจะได้อะไรก็ฝากหิ้วกันได้ตลอดเลยค่ะ และที่สำคัญก็ไม่ต้องกลัวโดนโกง เพราะว่าเชื่อใจได้ก็อยู่เมืองเดียวกันนี่เนาะรู้จักบ้านกันหมด ส่วนถ้าจะถามว่าสั่งหมวกมาทำไมเยอะแยะ ที่ตุรกีตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปทะเลกันบ่อยๆ ไปกันแทบทุกอาทิตย์เลย นั่นแหละค่ะ เราก็เลยซื้อหมวกมาเพื่อที่จะเอาไปใส่ที่ทะเล แต่เราคงจะใส่กันไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ ว่าพวกเราจะเอาไปทำอะไร โอ้โห น้องคนเล็กอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่งตัวมาหล่อเชียว ดูดูทำท่าทำทางทะเลนมากกล้วยเลยบอกน้องว่าไปให้อาลิฟดูซิอาลิฟจะว่ายังไง แต่อาลิฟก็ไม่สนใจน้องชายเลย ดูสิกล้วยเลยบอกน้องว่ามานี่มานี่มาเล่นกับพี่เนี่ย น้องเลยเอาแท็บเล็ตมาเล่นกับกล้วยค่ะ วันนี้จะเป็นวันบายรัมธรรมเนียมก็คือ ผู้ใหญ่จะต้องให้เงินกับเด็ก น้องชายก็รับไปเต็มๆ ทั้งหมดนี้ 400 ลีลาตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 700 บาท น้องก็ไม่รอช้า รีบเอาไปหยอดกระปุกออมสินไว้ทันที น้องก็ present มากกระปุกออมสินมีรูปน้องด้วย ทางโรงเรียนของน้องก็ทำแจกเด็กๆไว้ทุกคนค่ะ พูดถึงเรื่องเงินมาดูงานอดิเรกของพ่อปู่กัน พ่อปู่แกชอบสะสมเงินต่างประเทศมาดูกันค่ะว่ามีประเทศอะไรบ้าง ใบแรกเงินของประเทศยูโกสลาเวีย ใบที่ 2 และ 3 เงินของประเทศอินเดีย มีแบงค์5กับแบงค์10 ใบที่ 4 เงินของประเทศบราซิล ใบที่ 5 เงินของประเทศบัลแกเรีย ใบที่ 6 เงินของประเทศเวียดนาม มีแบงค์500 กับแบงค์พัน ใบที่ 7 เงินของประเทศมาเลเซีย ใบที่ 8 เงินของประเทศซาอุดิอาระเบีย ใบที่ 9 เงินของประเทศอิหร่าน ใบที่ 10 เงินของประเทศซีเรีย มีแบงค์500 กับแบงค์5ใบที่ 11 เงินของประเทศโรมาเนีย มี 2 แบงค์ค่ะ เป็น 5,000 แบบเก่ากับแบบใหม่ ใบที่ 12 เงินของประเทศเปรู มีแค่แบงค์500 ใบที่ 13 เงินเกาหลีกล้วยให้แกเอง แล้วกล้วยก็ยังให้แบงค์ไทยแกไปด้วยนะคะ มีแบงค์20 แบงค์50 กับแบงค์100ค่ะ ส่วนแบงค์ตุรกีนั้นแกก็มีแทบจะทุก season เลย มีแบงค์อะไรบ้างไปดูกัน มีตั้งแต่แบงค์1ลีลาแบงค์5แบงค์10นี่ก็มี2 season แบงค์20 แบงค์50 แบงค์100 แบงค์500 แบงค์พัน ส่วนแบงค์5,000 มี2 season นี่ก็จะเป็นแบงค์หมื่น แบงค์20,000แบงค์250,000 ส่วนแบงค์100,000 แกก็มีเป็นแบบเรียงรหัส run number กันไปเลย ดูสิคะ เลขท้าย 70 71 72 73 74 75 76 77 78 กันเลยทีเดียว กล้วยดูแล้วยังไม่มีแบงค์ดอลลาร์ กล้วยก็เลยสมทบไปให้แกอีกค่ะ 2 ใบ แบงค์1ดอลลาร์กับ 5 ดอลลาร์ ไว้ให้แกสะสมไปอีกเรื่อยๆค่ะ ความสุขของพ่อปู่ ดูเอาแล้วกัน ได้สะใภ้ดีขนาดไหน สะใภ้สายเปย์ขนาดเนี้ยหาที่ไหนไปได้แล้วนะคะ อิตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะได้ไปบ้านสวนของคุณยายแล้วนะคะ รอแม่ย่าแล้วก็น้องคนที่2คนที่3แต่งตัวอยู่ ระหว่างนี้น้องคนเล็กก็พาพวกเรามาดูกระต่ายฆ่าเวลากันไปก่อน ดูดูดูเหมือนน้องกระต่ายจะไม่อยากเล่นกับน้องคนเล็กนะคะเนี่ย น้องคนเล็กบอกอย่ามาทำให้ฉันเสียหน้าตอนนี้นะไอ้เจ้ากระต่ายน้อย กระต่ายน้อยก็บอกว่า ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้าคนเล็ก น้องคนเล็กก็เลยบอกว่าอ่ะฉันปล่อยแกไปก็ได้ แต่อย่าหนีฉันไปไหนนะ น้องกระต่ายก็เลยบอกว่าโอเคโอเค พอปล่อยเท่านั้นแหละ น้องกระต่ายก็หนีไปเลยจ้า <laughs> แต่มีหรือที่น้องคนเล็กจะปล่อยไปง่ายๆ อ่ะไม่เป็นไร ดีกันดีกันนะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านยายก่อน แล้วเราจะกลับมาเล่นกับเธอใหม่นะ เดี๋ยวเจอกัน เล่นกับน้องกระต่ายแล้ว น้องคนเล็กก็เดินออกมาโชว์ความหล่อนอกบ้านกันจ้า แต่เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลย ไปไหนกันเนี่ย สงสัยเขาก็คงจะไปหาญาติผู้ใหญ่เหมือนพวกเรานี่แหละ พวกเราก็กำลังจะออกเดินทางไปหาคุณยายที่บ้านสวนกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าที่บ้านสวนคุณยายนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ